สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว TNews นะครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับเสียชีวิตลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอแสดงความอาลัยในการจากไปของศิลปินแห่งชาติคุณพ่อไวพจน์นะครับส่วนสาเหตุการเสียชีวิตในเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานข่าวนะครับว่าคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาตินะครับเสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิตครับคุณพ่อไวพจน์เนี่ยนะครับเสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลตากสินครับนะครับ วันนี้นะครับ 12 มกราคม 2565 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาหรือว่าประมาณบ่าย 3 โมงที่ผ่านมานี่เองครับติดเชื้อจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลตากสินนะครับต้องบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมาเราเพิ่งจะสูญเสียนักร้องในวงการลูกทุ่งบุคคลสำคัญอย่างสอนเพชรสอนสุพรรณไปนะครับวันนี้เราสูญเสียอีกคนแล้วครับคือคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับศิลปินแห่งชาติและเป็นนักร้องโอ้โหเรียกได้ว่าบทเพลงที่มีชื่อเสียงเนี่ยไพเราะบทเพลงหลายเพลงนะครับและเป็นตำนานของเพลงแหล่เป็นราชาเพลงแหล่ ราชาเพลงลูกทุ่งโอ้โหหลายเพลงมากครับเนี่ยครับสำหรับคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยครับเป็นศิลปินลูกทุ่งที่มีผลงานการบันทึกเสียงมากกว่า 2,000 เพลงครับแล้วก็มีความสามารถในการร้องเพลงแหล่นะครับจนได้รับฉายาครับว่าเป็นราชาเพลงแหล่นะครับซึ่งนอกจากผลงานเพลงของตัวคุณพ่อไวพจน์เองแล้วเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่เขียนเพลงดังอย่างเช่นเพลงแก้วรอพี่นะครับแล้วก็นักร้องบ้านนอกของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยครับรวมถึงเพลงตชด.ขอร้องของเพชรโพธารามนะครับการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ของวงการเพลงแหล่วงการเพลงลูกทุ่งไทยนะครับเพราะว่าพ่อไวพจน์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญแล้วก็เป็นบุคคลระดับตำนานนะครับแล้วก็มีคุณูปการต่อวงการเพลงลูกทุ่งอย่างมากจนได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับต้องขอแสดงความอาลัยนะครับยืนยันว่าวันนี้ครับ 12 มกราคม 2565 คุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับนักร้องระดับตำนานศิลปินแห่งชาติเสียชีวิตลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยสาเหตุของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับที่โรงพยาบาลตากสินเมื่อช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาที่ผ่านมานี้เองครับ ก็ต้องบอกว่าบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาของคุณพ่อไวพจน์เนี่ยก็เยอะนะครับเพราะแกเป็นครูสอนร้องเพลงเป็นครูเพลงแหล่นะครับแล้วก็บทเพลงนะครับหลายบทเพลงที่ยังคงได้รับความนิยมอยู่ในวงการเพลงจนถึงทุกวันนี้หลายบทเพลงจริงๆนะครับมีการมาทุกยุคทุกสมัยครับกลับมาฮิตบ้างกลับมาร้องนะครับและลูกๆหลานๆเนี่ยก็ยังคงใช้เพลงของคุณพ่อไวพจน์เนี่ยประกวดแข่งขันในหลายๆเวทีด้วยครับนะครับใช้เพลงทำมาหากินนะครับแล้วก็เป็นคนเขียนเพลงที่เขียนเพลงได้เก่งนะครับและที่สำคัญคือแม้จะอายุมากแล้วก็ตามนะครับแต่คุณพ่อไวพจน์เนี่ยก็ยังคง เสียงดีนะครับเสียงดีแล้วก็เสียงสิ่งที่ อายุสิ่งที่ความชราไม่สามารถพรากไปได้คือความสามารถแล้วก็ทักษะของการเป็นนักร้องระดับตำนานนักร้องลูกทุ่งนะครับยืนยันว่าวันนี้เนี่ยเสียชีวิตลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณด้วยนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ